สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาล1กับคุณครูมุกดา วันนี้คุณครูมุกดาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ทบทวนการอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเนี่ย เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะเด็กๆคะ ให้ครูมุกอ่านก่อนแล้วเด็กๆพูดตามด้วยนะคะ กอไก่ กอไก่ ขอไข่ ขอไข่ ขอขวด ขอขวด คอควาย คอควาย คอคน คอคน คอระฆัง คอระฆัง งองู งองู จอจาน จอจาน ฉอชิง ฉอชิง ชอช้าง ชอช้าง ซอโซ่ ซอโซ่ ชอกระเชอ ชอกระเชอ ยอหญิง ยอหญิง ดอชฎา ดอชฎา ตอปะตัก ตอปะตัก ถอฐาน ถอฐาน ทอนางมุนโท ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า นอเณร นอเณร ดอเด็ก ดอเด็ก ตอเต่า ตอเต่า ถอถุง ถอถุง ทอทหาร ทอทหาร ทอ ธง ทอธง นอหนู นอหนู บอใบไม้ บอใบไม้ ปอปลา ปอปลา ผอผึ้ง ผอผึ้ง ฝอฝา ฝอฝา พอพาน พอพาน ฟอฟัน ฟอฟัน พอสำเภา พอสำเภา มอม้า มอม้า ยอยักษ์ ยอยักษ์ รอเรือ รอเรือ ลอลิง ลอลิง วอแหวน วอแหวน สอศาลา สอศาลา สอฤๅษี สอฤๅษี สอเสือ สอเสือ หอหีบ หอหีบ ลอจุฬา ลอจุฬา ออ่าง ออ่าง ฮอนกฮูก ฮอนกฮูก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราอ่านครบ 44 ตัวกันเลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวน อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก ให้คล่องกันด้วยนะคะ วันนี้ครูมุกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนลาครูมุกมีเพลงมาฝากด้วยนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วทำตามได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye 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 ค่ะเด็กๆ